พ่อมีหมวกด้วย
ไหนอ่ะนี่เหรอคะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหานะ
ไม่อยากเอามันทิ้งว่ะแม่
ไปเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว อันนี้นี่อะไร
อันนี้ใบ
โน่นโน่นโน่นแต่งหน้าไปดูแต่งหน้าก่อนไป โอ้ยเสียงก็เล้าใจอะลูก
ขอถุงใบหนึ่ง ถุงไอ้นั่นไม่มีเลย
อะไรน้องฟิว น่ากลัว เอานี่แท็กทูป่ะลูก ใช่ป่ะ
ใช่
นี่ต้องเป็นตัวผู้หญิง
เอาไปรีวิวได้นี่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 เครื่องแต่งหน้าปีที่แล้วเหมือนปีที่แล้วอะฟิว เนี่ย เอาไปเอาไปไปเล่นกันอีก อ่าไป อันนี้รองพื้นปะเนี่ย
นี่เป็นโจรสลัด
ไม่เอา โน่นเดียวเอาเป็นลูกตาปูดๆออกมาเห็นปะ
นี่
เออลูกตาข้างเดียวนั่นน่ะ เอาไหม หรือว่าใส่อันนี้ใส่เป็นแว่นไหม แว่น เอาเปล่า อันนี้เล็บเรืองแสงเหรอ ได้อะไรแล้วมั่ง
เอาปะ
เฮ้ย มันไม่ได้ใช้เรืองแสงไง เอ้ยนี่ไงแม่มด เออ
มีนิ้วให้ด้วย
ฮะ
นี่เรามีเล็บให้ด้วย
เออเอาเอาเป็นเซตอย่างนั้นไปก็ได้ เอาแม่
ยาว
มีเล็บแม่มดด้วย ใส่ได้เปล่า
ๆได้
เอาอะไร พี่มานี่เก็บก่อนครับ เอาเอาไหนเอานี้ไปไหมไม่ต้องใส่เล็บเนี่ยฟิล์ม
ยังไงก็ได้
ของที่พี่เขาใส่
ใบละหกสิบบาทครับ ใบละหกสิบบาทครับ
เอาลายไหนครับ
ครับ
ยาวยางพารา
ไม่มีครับ
อันนี้ใส่แล้วเด้งออกมาครับ
ใช่ครับ
เอาแบบไหนวะ
อ่ะอันนี้ไปด้วยลูก
เอาหมวก หมวกแม่มดไหมพ่อ
หืม
หมวกอย่างเงี้ยพ่อ
อะไรลูก
มาแล้วเอาเดี๋ยวก่อน
อ่ะหนูดูแล้วกัน
ร้านหรือยังยังไม่ได้
ไอ้หมวกนี่ใบเท่าไหร่
เอากี่ใบ
ใบละหกสิบใบละหกสิบ
เอาไป
เอาเลยเอาหนูเอาสีไหน
เอาไปดำไหมมันจะเหมือน
ไหมไม่มด
เอาดำไหม
ดำล้วนเนาะ
ร้านนี้นะคะก็มีอุปกรณ์ Halloween เยอะมากเลยนะคะ มีทั้งแทททูที่แต่งนะคะ ของตกแต่งวัน Halloween เยอะมาก แต่อันนี้อยากได้อันนี้นะ แต่ประเด็นคือมัน
อันนี้ก็ขายยกแพ็คไม่ได้ขายแบ่งใช่ไหมพี่ อ๋อยกแพ็คฟิล์มแต่งกันไม่หมดแน่
เนี่ย
ลูกโป่ง
อะไรนะ อันนั้นไม่เข้าต้องลายนี้
ได้ยังลูกหนูเอาอะไรลูก
เอาชุดหนึ่ง
หนูเอาอะไรลูก
เอาไปเนี่ยมันมีแมงมุม
เอาไปนี้
ของอะไร
อ่าไหนต้อง คิดใส่ได้ใส่ได้ลูก อ่าแต่งเป็นแม่มดแล้วใส่จมูกกันเมื่อกี้อ่ะ
ไนท์เฉยๆเหรอ
ได้เลย
ไม่ใช่ไนซี่เหรอ
อ่าไป
อ่าไปคิดตังค์ให้พี่คิดตังค์ไป
อันนี้มันคืออะไรพ่อเขียน
ถามพี่ดิที่
เขาอ่านไนซี่นี่
ที่ไอ้ป้ายหน้าไงลูกแต่งหน้าไง
ใช่ฮะ โทษนะครับ
ครับ
มันเขียนง่ายกว่าบ้านเนี่ย
ใส่ตะกร้าไว้ก่อนเลยนะครับ
นั่นเขี้ยวแดคูล่าเลย <laughs> เขาอ่ะ
ยังไงแบบ
แค่นี้นะแล้วมีอะไรอีกไหมไอ้
หยอก
อ่าเอาไป
เอ้ยนะคะ ประเด็นคือหนูใส่ไม่ได้
ไม่เอาไม่เอา
ไอ้แม่หนักแล้วเนี่ย
เอาไปจ่ายตังค์
เอ๊ะเอาถุงนี้อ๋อไม่ต้อง
ครับ
เอาหมวกด้วยใช่ไหม
อ่าไป
สักครู่นะครับเฮียนี่ก่อนได้ไหม
เออมีแต่บิลเงินสดนี่นะครับใช้ได้ไหม
โอ้ฟิว
โอ้ย
เอาก็ซื้อไปแล้วไงวันนั้นที่ไดโซะ ซื้อไปแล้ว วันนั้นซื้อไปแล้วใช่ไหมน้องฟิว
พ่อดู
อันนี้อะไรคะ
มาบาน
ที่อะไรอ่ะ
ฮะ ยมพบาล โอ้ยมีอะไรบ้างน้องฟิว
โยมมาบาลตรวจดู
เจ้าขาเหรอลูก
โยมมาบาลตรวจดู
เออไม่โดนพื้น
อันนี้เอาไว้เหวี่ยงละ
บันทึกถ้าถ้าทำดีได้ไปสวรรค์
งั้นเลยเหรอ
ทำชั่วได้ไปโลกัน ทำชั่ว ให้ไปโลกัน
อ๋อ <laughs>
ทำดี โอ้ยแม่เท้าพญานาคเลยอ่ะ
ต้องแต่งเป็นไอ้นี่ผีตัวตลก
อ๋อนี่ไงแม่มด
เอาปะ
เออ
อะไร
ไปกวาด
เออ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 เก็บ
ก็แม่มดไงไม่กวาด
ไม่ก่อนเก็บไว้ฟิล นี่ต้องอันนี้ฟิล
อยากแต่งเป็นผีตัวตลก
ว้า ฟิล์มแต่งเป็นปะล่ะ
เป็น
เออไปดูดิเอาช่วยแม่ถือก่อนเรา
ไม่มันมีของในนี้ได้ครบ
ไม่ที่ปิดจมูกสีแดง
ไม่เอาหรอกมั้งเอาเป็นเท้าแล้วตอนนี้นะคะฟิล์มฟิวก็ได้เลือกซื้อของที่เอาไว้ตกแต่งวันฮาโลวีนเสร็จแล้วนะคะนี่ได้เยอะมากเดี๋ยวเราไปดูในคลิปต่อๆไปนะคะว่าจะเป็นอะไรพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย